สวัสดีค่ะ มินนี่แปดเดือนกับอีก สิบเก้าวันนะคะ อืม
ไปป่ะ ลง ป่าบ่
ยี่สิบเก้าวันนะคะ สิบเก้าวันค่ะ หรือ ยี่สิบสองวันสิคะ
ไก่ ป่าเบิ่งมันก็ตากันแถบบ่ไก่เบิ่ง
ยี่สิบสามวันค่ะ
ป้า
แปดเดือนยี่สิบสามวันค่ะ เมียงก็ต่างกัน
ป่าว่าต่างกันบ่
อืม อร่อยไหมคะ กินข้าวเช้าค่ะ หม่ำๆแต่เช้าเลยค่ะ หม่ำๆหม่ำค่ะ
อร่อยอ่ะ จะยิ่งได้
อืม มัมมัมมัม มัมมัมมัม
โอ้ย ตายซะหน่อย
มัมมัมมัม กินดีๆโลกจะไม่จำนะคะ กินแบบว่า ยกขาไปด้วยนะคะ อืม อืม
กินดีวะล่ะ
แปดเดือนกับอีกยี่สิบสี่วันนะคะ วันนี้นะคะ ถ่ายวิดีโอมินนี่กินข้าวนะคะ คุณปู่นะคะ คุณปู่ก็มาส่องดูนะคะ ถ่ายวิดีโอไว้พี่มินนี่ดูตอนโตนะคะ ว่ามินนี่ขี้ดื้อขนาดไหนนะคะ เอา แปะออกมาด้วยแหละ
แปะ แปะ แปะแปะแปะ
เอา มัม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 เฮ้ย ตอนเช้านะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ วันนี้วันที่สิบเก้า ธันวาคมแล้วนะคะ น้องก็ได้แปดเดือนกับยี่สิบสี่วัน นะคะ น้องกับมัมมัมโอ้โห น้องกินแบบ ถ้าดีๆเขาไม่กินกันนะคะ เดี๋ยวโลกจะไม่จำนะคะ เก็บถ่ายมาเก็บไว้ให้น้องดูตอนโตนะคะ หัวเราะนะคะ มีเจหัวเราะ นั่น อัมมา อัมมา อืม อืม แม่ยังไม่ต้มข้าวให้กินนะคะ เพราะไม่มีเวลาบดข้าวให้เลยนะคะ อ่า เสาร์อาทิตย์วันหยุดของแม่และ มินนี่นะคะ วันธรรมดาก็อาป้อนบ้าง ย่าป้อนบ้างนะคะ มัม มัมมัม จะดื้อๆหน่อยนะคะ แปดเดือนนี้ซนแล้วนะคะ ฟันยังไม่เห็นขึ้นเลย สงสัยมีแต่คนพาส่องกระจก ฟันไม่ขึ้นเลย แปดเดือนนี้พี่คิตตี้ฟันเริ่มผุแล้วนะคะ เริ่มเห็นแล้วขาวๆแต่มินนี่ยังไม่เห็นเลย มินนี่มันเขี้ยวค่ะ อืมมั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 ม มัมมัมไว โอเค บ๊ายบาย